สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AOoffabit วันนี้ก็มาอยู่กับคอมเครื่องเดิมที่ทำคลิป นี่มันไม่ใช่ Windows 7 แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว นี่มันกลายเป็น Windows 11 แล้วครับทุกคน แป๊บนึงนะ <laughs> แป๊บนึง นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย